หรือบางเกมก็มีแฟนบอลป่วนกันจนต้องหยุดแข่ง นี่แหละเสน่ห์ของโอลิมปิโกที่ทำให้มันแตกต่างจากเกมอื่น และแน่นอนว่าเวลามาร์กเซยเจอกับลียง คุณไม่ได้แค่ดูบอลนัดธรรมดานัดหนึ่งของฝรั่งเศส แต่กำลังดูหน้าประวัติศาสตร์ของ ligue1 ที่ฉายอยู่ ถึงสองทีมนี้อาจไม่ใช่คู่ปรับร่วมเมือง แต่บอกเลยว่าเดือดดาลไม่แพ้ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแน่นอน
Test the keeper with this uh,
It's only thirty-seven metres.
slippery ball. He's done just that. He scored! Juninho's done it! Oh, the stadium has erupted here. The relief is palpable all around.
Now he's gonna take something special like that, Jock. Something special from a special player. There's a lot of them out there tonight, but none have come up with the goods. Introduced ten minutes ago.
นี่คือ สกอร์ฟุตบอล ดอท คอม ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู